อันยอนยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเกม Honkai Impact สามนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรนะคะ วันนี้เราอยู่ในซีรีส์ของก็เปิดไปเลยสิคะนะคะ ก็เปิดไปเลยสิคะวันนี้นะคะ เราจะมาหา เคียวให้น้องเซเลคุงกันนะคะทำไมว่าคุงงงเซเลจังนะคะ จะหมดแล้ว คือตอนแรกฉันก็คิดว่าแบบเมื่อไหร่ตู้เซเล่มันจะเลมาหน้าฉันจะหาอาวุธมาให้น้องเซนะคะ เพราะว่าเห็นชุดแฟร์มันเข้าไงชุดแฟร์ผีเสื้อนั่นน่ะ อืม ก็นะคะมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะออกอาวุธไหมนะคะ ตอนนี้เราขาดแค่อาวุธนะคะ เธอกับปานบนกลางนะคะ อืมจะขอให้อาวุธก่อนนะ
อ๋อ
โอเค เราก็บูชาเจ้าแม่หวนหวนไว้นะคะ ภาวนาไว้ เปิดไปเลยสิบโลหวานๆนะคะทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใดๆทั้งสิ้น แต่อยู่กับนางภูมันออกดีนะ หรือเปล่าวะเธอ
ใช่แล้ว
หรอ อีอะไรอะกาลิเลโอคือหนึ่งแล้วหนึ่ง
พี่
อุ้ยแรงอะอันนี้กี่โลแล้วว่าเธอ
อืม
อุ้ย อย่าบอกว่าจะออกอันเดียวนะ ขออาวุธได้ไหมล่ะ เธอมันฟ้าหมดเลยอ่ะ
อาวุธอยู่แล้ว
หรอ
อาวุธออกง่าย
อ๋อ ไม่มีอะไรออกเลยสิบโลมันการันตีไม่ใช่หรอ ปานออกเธอปานกลางโอ้ โอ้ไม่ อาวุธฉันล่ะ โอ้โนเธออาวุธฉันหาย
อาวุธออกมันเปอร์เซ็นต์ตั้งครึ่งหนึ่งของอาวุธเลยนะพี่
จริงเหรอ
สองเปอร์เซ็นต์บาทหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะพี่
ปานตอนนี้เราก็เหลือแค่ปานบนนะคะ <laughs> คือแบบ ดูประวัติหน่อยสิ สิบโลออกโลที่สิบเลยเหรอ แรงอ่ะเราเหลือเพชรอีก สองพันสามนะคะเออก็ถลุงเล่นไปเลยไหมหรือว่าต้องเก็บให้ครบสิบโลเธอ
ถลุงไปเลย
ถลุงไปเลยนะคะเออเราเชื่อกูรูนะคะ มา ถลุงไปเลยนะคะ คิดว่าน่าน่าจะทันอยู่อีกอันหนึ่ง มันขาดอีกไม่กี่โลเองนี่ อาวุธออกเถอะ ไม่ออกนะคะ ต้องออกไหมล่ะ ทำไมต้องทำให้คลิปมันยาวด้วย
อ่ะ
อาวุธ รุนหน้า เป็นกระต่ายอะไรเนี่ยอันเนี้ย ไม่ใช่นะคะ ขออาวุธหน่อยจ้า
ไม่ออกแน่เลยผมว่านะ
<laughs> เงียบมากเลยอ่ะเหลืออีกเก้าร้อยเธอ
อืม
ไม่คิดจะออกก่อนสิบโลเลยหรอ การันโตทูการันตีเนี่ย
ไม่รอดแล้วหนึ่ง
สิบโลจริงๆว่ะฉันดูแล้วอ่ะ <laughs> เอาไม่ทุกคนอาวุธอะขอแค่อาวุธไม่ได้หรอเกมนี้ ไม่ออก ไม่ออกค่ะทุกคน
ความพยายาม สามสี่ครั้งไม่ประสบผลสำเร็จ
ฉันเคยเปิดมาแล้วนะโลหนึ่ง อุ๊ย เราเปิดมากี่รอบแล้วนี่นับหลังสีม่วงไปใช่ไหมเธอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่พี่ นับสีม่วงลงล่างอ่ะ
แปด อ๋อแปด หามาอีกสองโลนะคะ
อีกสองโล
เออเราก็จะมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า เธอว่าได้ไหมล่ะสองโลได้จากไหนวะ อาบิดก็ไม่ได้ลงอาทิตย์เมื่อวาน
จะเอามันจาก ถ้าพี่ลงอวินมานะพี่ได้เพจพอเปิดเรา
เออ มัวแต่แหลนๆอยู่นะคะ
เอ็ม เอ อ่ะ เอ็ม เอ ก็ได้อีกร้อยห้าสิบอ่ะ
เอ็ม เอ หรอ เอไม่ได้ลงเลยอ่ะ
นั่นแหละจบสิ้นที่
หรอไม่มีเพชรแล้วหรอไม่มีตรงมีตั๋วเลยหรอ
โอ้ ตั๋วล็อกอินสามร้อยวันก็ไม่น่าจะมี
<laughs> ไม่น่าจะถึงด้วยประเด็น ตุ๋ยนะคะไปไม่รอดละ
มีไอเนี่ยด่าน ด่าน challenge ของตัวละครอ่ะไม่น่าจะผ่านด้วย
น้อย โอเคเราเอากลางมานะเอากลางมาใส่ดีกว่า
มันยากพี่
เดี๋ยวรู้แล้วไม่ต้องแนะนำได้นะก็อัพโชว์เลย
อย่าลืมอัพเนี่ยเจ๊ กลางมันกลางมันมันบวกอะไรพี่
ไหนกลางอ่าความเสียหายทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากชั้นโจมตีรวมศัตรูความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ก็กลางน่าจะดีสุดหรอมั้ง
อืมอุ้ยได้เอฟเฟกต์สองชิ้นพอดีเลยอ่ะใส่นะคะทุกคนอ่ะอย่างน้อยก็ได้อะไรปลอบใจนะคะไม่หลุด rate ก็พอละ <laughs> เกมนี้คือแบบการหลุด rate คือน่ากลัวนะคะ ไหนเอาไปเลย คนรวยๆอย่างเรานะคะ สติ๊กมาจ้ะเอาเกโตนะคะ คืออะไรยืดคลิปให้มันยาวหนึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปหรือเปล่า นี่มาดูฉันอัพสตาร์มิดอะไรนะเขาเรียกนะสติ๊กมาต้าดีกว่านะคะ อัพไปเลยนะคะไม่สนใจอะไรอยู่แล้วนะ สรุปเซเล่มันจะเก่งไหมเนี่ย มันเป็นตัวที่กากากที่สุดในเอดิชั่นแล้วนะ ดูเหมือนของจะฟูแต่ก็ไม่ฟูก็คืองง มันไม่มีอมตะอะเธอมันเล่นยากนะคะ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะคะทุกคนก็มาเปิดให้ดูกันนะคะคิดว่า ไม่รู้ว่าจะหาทันไหมนะคะเออ ก็ ถ้าทันนะคะและคลิปยังไม่ได้ลงก็จะเอามาต่อนะคะแต่ถ้าทุกคนเห็นแล้วมันจบไปเลยก็แสดงว่าไม่ได้นะคะทุกคน โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะที่มีเพชรเปิดนะคะสำหรับฮงไกฮงไกนานๆมาทีนะคะ feel แบบ โอลิมปิกนะคะสามปีมีครั้งอะไรในคลิป โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะสำหรับใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AjummasCH ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอันยอง